กูอยากไปดู ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย ใจหมด
We hold more sectors than the hostiles. Hostiles engaging Charlie 1.
<laughs>
นี่ถ้าเราขึ้นมาแล้วเราจะไม่ได้ลงไปนะเนี่ย
อ้อมขนาดนี้ เฮ้ยเหี้ยเจ็ตยิงได้ป่าวะโอ้ยเหี้ย timing
เฮ้ยข้างหน้าคนข้างหน้าคนโต๊ะเฮ้ยเหี้ย
มึงชนเพื่อนไหมอะ ไม่มีทั้งคนทั้งรถเลยเนี่ยคนบนรถตายตายหมดตายหมด ตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
เนี่ยยิงเลยยิงเลยยิงเลยเห็นไหมซ้ายมือ
ต้อง ตายตายตาย
เออ ไปไงต่อวะ
ตัวลอยเชียว
ไปไงต่อวะ
ไม่รู้อะแต่ถ้ามึงตกลงไปคือแตกอะเป้านิ่งอะ
พัง เฮ้ยข้างหน้าคน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลงไปยิงแม่งก่อน ตาย โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยมิกถอยถอยอยู่นี่ทุถอยบร <laughs> เป็นล้านเลยพี่ <laughs> ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเดี๋ยวพวกกูมาใหม่สัตว์ นี่แม่งปาดไป 3-4 คนบ้าเปล่า
แป๊บนึง
เฮ้ย โซแฟมเหรอล็อกไม่หยุดเลยเด้อ อ๋อไอ้เหี้ยเจ็ตล็อกมั้ง
ไม่ซ้ายมือ
โอ้ยเหี้ยนั่งไงนั่งไงเต็มเลยโอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
Play of the game Play of the game
<laughs>
ไอ้เหี้ยสไนยิงทะลุเข้ารถ
เออ
2คนเข้าหัว2 คน
ตาย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
Play of the game
เกิด A2 กันดีกว่า เราเลิกไร้สาระได้ละไอ้สัตว์
เชี่ยมันโหดจังวะ
เออ
ยอดเลย คนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย กูไม่ไปยิงใครก่อนเลยวงกว้างขนาดนี้ มีทั้งบอทมีทั้งคนกูไปยิงบอทก่อนแล้วกัน ได้แล้ว1ตัว มีอีกสักตัวไหมอะ
We have superiority in this battle. Make sure we maintain it.
ยิงบอทอย่างเดียวกดมัน โอ้โหมึงดูปืนกู โอ้โหเป็นไง ชื่อขึ้น บอททั้งนั้น คมจริง โอ้โหฟาร์มเข้าไป เป็นไง10 คิวแล้วอะแต่เป็นบอทประมาณ8ตัวนะ
We are moving to secure Alpha 3.
โอ้โห เฮ้ยคนอีสาน
ตาย อะไรคนอีสาน
สวย <laughs> ก็คือไอ้ตัวนั้นแหละที่มึงยิงอ่ะ <laughs> นี่ขอบคุณเพื่อน มิกขวามา
เฮ้ย
อันนี้คนตายแล้วตายแล้วมีอีกตัวแป๊บนึงเดี๋ยวยิงให้
Alpha 3.
ตายตายอันนี้คนอันนี้คน <laughs> สัตว์เลย เกือบแห้ง ใครขับรถมาอีกอะ
Alpha 3 under assault.
โอ้แย่แล้วอ่ะเหลือ20เยอะเหลือก็ ปืนเหลือ 24 นัด
The enemy holds the majority of sectors.
A2 นี่แบบเพื่อน
ยิงบอดเพลิน ยิงบอดเพลินไปหน่อย
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึงข้างหลังมึงมีคน
เห็นแล้วแป๊บนึงโอเคตายกูเอาปืนจากมันก่อน reload แป๊บ กำลังขึ้นตามไปอยู่ มันน่าจะโกรธกูอยู่กูยิงมัน2รอบแล้วอะ <laughs> มันโกรธกูแน่มันเกิด A2 อีกรอบมาเอากูแน่
Begin the assault.
กูยิงมัน3รอบแล้วมันโกรธกูแน่เลยเหี้ย เกมมันเกิดกระทงไม่ได้แล้ว ดีไม่ได้แก้แค้นกู
เอาขึ้นรถไปดีกว่าไปเพื่อนมา
ไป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 วิ่งตามอยู่
The battle goes well.
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าจองแล้วจองแล้วนี่ไปกับเพื่อนกูนี่ ไม่ได้นะ
<laughs>
อย่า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 นั่นอะไรอ่ะนั่นร้ถนี่นั่นอะไรอ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขอถุงพลาสติกด้วย
โอ ย รถช่าง
รถถังนี่รถถังนี่คันเบอร์เรอร์ ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยฮัลโหล45นัดยิงไม่โดน
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เมอร์ดีจริง
โอ้
Our troops have occupied Bravo sector.
กูเล่นอะไรได้บ้างเนี่ยฮัลโหล
Requesting Ranger deployed on my marker.
Acknowledged.
คนละชั้นกันน้อง อ้าวหินเหรอนึกว่าคน
อืม
เนี่ยมิกเกับโตตี C1 กันเนี่ย C1 คนเต็มเลยเนี่ย มีรถมีคนแล้วเต็มไปหมดเลย What the fuck
หมามึงเหรอเพื่อน
นี่รถตีตะขาบใช่หมาเราเอง
มึงเป็นจอห์นวิกเหรอ
ไม่น่าใช่นะ โอ้โดนยิงหลัง
กูชุบให้ปะ
แง ชุบเลยชุบเลย
กูเจอแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่นอน
ฆ่าหน่อย นั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละที่ยิงกูมันมีอีกตัวหนึ่งตรงขวามันอะ
ตาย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 
เยี่ยมเลยครับ โอ้ยคนรอบๆธงผมสแกนแล้วเต็มเลย มันวิ่งกลับไปไหนขนาดนั้นนะงง อ้อมโลก อ้ายไม่ตายตรงกูเออตายหมดตายหมดได้
ตายหมดไหม
ตายหมดตายหมดมีคนชุบกูแล้วด้วยโอ้ยมีคนทุบตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่แต่ กูไม่ไหวกูไม่ไหว
มันเอา RPG ยิงมันขี้โกง
อือ
ไอสัตว์หมากู
เจอแบ็คแฮม สัตว์หมากูจะได้หมา
หมากู คุณมิกอยู่ไหนเนี่ยคุณมิกก่อน
เออคุณดิน
โอ้ยข้างหน้าคน ตายหนึ่งโอ้ยเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมีบนเขาอีก
อ่าอย่า โอ้ย sniper sniper
ไม่รู้หาไม่เจอ แอบ What the fuck ว่ามันตายแล้วแล้วกัน อุ้ย sniper ไอ้เหี้ยมันทำอะไรอะทำฟาร์มเหรอ มิกมึงเตรียมชุบกูนะโอเค
เออ
มันเป็น snipe อะเป็น snipe มันต้องโอเคเดี๋ยวรอนึงเดี๋ยวรอนึงจะตายไวเกินเดี๋ยวมันชุบไม่ได้เอ้ยข้างข้างข้างมา
เออ
เอาอะไรยิงเราอะตายตายตาย
เออตายแล้วตายแล้วไอ้สัส อ้าวกูโดนยิงจากไหนวะเนี่ย
มันเอาฮอนั่นแหละตัวนั้นแหละเห็นป่ะ ขึ้นใน map แล้วขึ้นใน map แล้วกำลังมาเดี๋ยวเรารอยิงมัน
ตายตายตาย
สวยเพื่อนสวยสวยมีอีกเต็มเลยกำลังมาอีกเต็มเลย อยู่รอบกูกับมึงเนี่ยน่ากลัวจัง
โอ้ย
สวยคมคมคม ตาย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 นี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฮิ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 ว <laughs> มิกเต็มชุบอีกรอบนะเต็มชุบอีกรอบเต็มชุบอีกรอบกูใส่มาไอ้สัตว์ปั๊บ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 ยิงก่อนยิงก่อน
ไอ้เหี้ย sniper ยังอยู่เลย เออเออเออ เออเออ เออยิงก่อนยิงก่อน
มันมุดหนีไปเลยว่ะ
อ่าอ่าอย่าอย่า
มันมุดหนีไปเลยว่ะ
เออ เออเออยังมีสปาร์สปาร์
เฮ้ยใครโดดใครบินอะไรใครเหินใครอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายได้ไงวะตาย มันถือโล่ลุยมาอย่างงี้เลยเหรอวะใจมันได้วะ โอเค อุ้ยเชี่ย เชี่ยเอ้ยกระสุนกู200กว่านัดหมดได้ไงวะ มันกระสุนหมดเร็วจัง อุสไน มาดิมาดิ มาดิไอ้เชี่ย มันหาปลาหรืออะไรวะเนี่ยส่องไฟ 3-4 ดวง บ้าไปแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บ มีคนมามีคนมาอยู่รอบระวังระวัง บอกแล้วว่ามีคนมาอย่าห่วงชุบเพื่อน ชุบด้วย กำลังมาอีกนะจากทางนั้นแหละ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยตายเร็วชุบไม่ได้เหลือ10ไม่ได้ไม่ได้มันดันมาแล้ววิ่งมันดันมาแล้วทางเดิมเลยยิงมันยิงมันเหลือ10
ไอ้เกิดมาดิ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 เร็วเร็วเร็ว
ยังไม่ว่างยังไม่ว่างยังไม่ว่างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเธอ
มาแล้วมาแล้วขึ้นรถไป
เร็วเร็ว เร็ว
ไปทำไมกูขับอ่ะ
เอาเฮีย
แปลกๆแป๊บนึงเดี๋ยวข้ามมันก่อน ตาย
เออ
มาลองมิขับไปก่อนเดี๋ยวรถจะรวดกูมาแล้ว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 มาแล้วมาแล้ว
มาอีก เดี๋ยวกูขับดิกูขับดิ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
กูขับกูขับกูขับเออ
อะไรเนี่ยหนักแล้วหนักแล้วหนักแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
กู หนัก
<laughs> เฮ้ยนั่นฉันเห็น เราจะไม่โดนบนเขานี้ยิงเหรอนั่นไงสัตว์ตายตายบนเขาเต็มเลยตายตายตาย <laughs> ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว เยอะเยอะมากเลยว่ะไอ้เหี้ย
นี่ข้างข้างข้างซ้ายมือซ้ายมือ
กูไม่ว่างกูยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนกูยิงแอร์มันร้อน แป๊บนึงมาแล้วชนเลยเหยียบมันดิเหยียบมัน
เหยียบมัน
ตายตายตายมันตายแล้ว ตาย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 รัวๆเลยเอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขวามือขวามือ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นรูเห็นรูในรูไอ้เหี้ยมันรูดมันรูดมันเข้าไปในรูไอ้เหี้ยมันร้ายว่ะ
ไม่เป็นไร
ตาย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  ไอ้เหี้ยมันจะตายอยู่แล้วตะกี้แต่ได้ ไอ้เหี้ยรถถังเหรอรถถังถอยดิเหี้ยรออะไรอ่ะถอยดิอู้รถทำไมเหลือแค่เนี้ยทำไมเลือดเหลือแค่เนี้ย
หนีอยู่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 
ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นได้พลังตีนตะขาบของเรา วิรอดได้ไงอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย รถไหมรถไหม ทันไหมได้ขึ้นรถไหมได้รถได้ไหม
เดี๋ยว
ตามแป๊บนึง
เกิดมาเกิดมาเกิดมา
กันแล้วกันแล้ว ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณมิก
ไม่เมื่อกี้กูทดลองฟิล์ม ฟิล์มกล้อง
ไม่เกมกูอะบั๊ก มึงจอดแป๊บนึงนะมึงจอดแป๊บนึงเกมกูบั๊ก โอเคหายแล้วหาย เย็ดเค เอาจัด อู้ แรง อู้ ระเบิดยับ ศูนย์หมดเลยอุ้ยเชี่ยจุก ต้องอยากถอยแป๊บ โอ้ยไม่หยุดเลยอ่ะเจ็บนะ
The enemy pushed us off Bravo 1. What's our status? Our troops are attacking Bravo 3. Still early, but we're securing territory on schedule.
ทำไม B โดนอ่ะฉันว่าต้องไป B ขับรถไปแบบคนบ้าๆบอๆกลางธงกระทืบมัน
ไม่ตายว่ะ
ผิดหวัง
ตายตายตาย
เกี้ยงธงเกี้ยงธง ใครเกิดกระทืบให้หมด นี่วางดาวเทียมด้วย ใครวะใครยบรอบวะใครมาสแกนวะ โกรธนะ โอ้ยเฮียเจ็บเจ็บยัดแม่เจ็บเจ็บโอ้ย
นี่
ตายตายโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วขออนุญาต หลบซ่อน ขออนุญาตกบดาน น้องไม่อยากเสียรถ น้องไม่อยากเสียรถ อย่าทำรถน้อง ซ่อมแล้วคุณนั้นบอยขึ้นมาได้เราซ่อมแล้วแต่
มาโน่นหน่อย
A2 อ่ะแม่งเต็มเลย เดี๋ยวเรารอเลือดอีกแป๊บนึง
เฮ้ยปราคาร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  ไปแถวปราคาร
ประภาคาร
เออเออเออปราคาร เอ้ย
มันยิงไม่ได้หรอกเพื่อน
ไปไปไป A2 A2
A2 รถถังอีกแล้วแต่ว่าคันนี้เหมือนสู้รถถังได้อยู่เว้ย โอเครถถังมันไม่เอามันไปทางอื่น เราก็ไปยึดต่อ เรายึดมันยึดมีคนอยู่กลางธงยิงใส่สไนเราอยู่ ทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยซ้ายเต็มเลยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย มันเยอะจังอะ เบาได้เบา ไปแอบอยู่ไหนอีกแล้ว ทำไม AI บนรถเราไม่คิดจะช่วยอะไรหน่อยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาอัดธงเป็น4-4นี่อยู่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ หลังข้างหน้าขวาเนี่ยหลังนั้นแหละ หาไม่เจออยู่รอบๆหลังนี้แหละ ขออนุญาตชนแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
<laughs>
อยู่ไหนอยู่ไหนจะอะอยู่ไหนไม่มีที่แอบไม่มีที่ให้ซ่อน อุ้ยเหี้ยจุกนิดหน่อยจุกนิดหน่อย
ตายตายตายแล้วตายแล้ว
ขวาขวานั่นน่ะซ้ายๆเนี่ยตรงนี้รู้เนี่ย
ชนแม่งเลยสัตว์ ชนธงแม่งเลยสัตว์
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย ใช่ไหมตายยังไม่รู้ ตายแล้วนี่ตายแล้วนี่ไม่ขึ้นอะไรละไป
เฮียมันยึด A1 แล้ว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวนธงไปเรื่อยๆมันยึดเรายึดมันยึดเรายึดไปเรื่อยๆตรงนี้มันมีรถถังนะเราต้องไปช่วยเพื่อนนั่นน่ะ อุ้ยเหี้ยเหี้ยขับแรงเกิน sorry sorry คนหน้าซ้ายควัน กาดไปกาดไป รถถังรถถังมาเดี๋ยวจัดการรถถังเองมาดิสัตว์มาดิสัตว์ โอ้ยเหี้ยมันแรงจัง
เออรถถังรถถังรถถัง
เอาดิ รถถังมันเจ็บอยู่มาดิหนีไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์ พวกกูสู้คนนะเว้ย เหี้ยแม่งหนีไอ้สัตว์เอ้ย ขออนุญาตตามติดผลงานแล้วกัน ขออนุญาตตามผลงานครับ
ไอ้โตเลือดมึงเลือดมึงเลือดมึง กูว่าถอย
มันไหวมันไหวมันไหวเว้ยไหวก็เฮี้ยแล้วช่วยกูด้วย แอบ น้องแอบ
<laughs> ทั้งหมด โตขึ้นมา
โอเค โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัวได้อยู่ได้อยู่ไม่มีใครเกิดเลยวัดเดอฟ้า
เฮ้ยมันเอาเครื่องบินมายึดว่ะ
หอหอหอ หอหอระเบิดนี
อุ้ยอู้ยังอุ้ยสวยจัด
่ คม
คมคม
<laughs> อุ้ยเหี้ยตกใจ มิกทำเหี้ยอะไรเนี่ยมิก
เฮ้ยโอ้
<laughs> เอาไงดีอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้หูฟังหลุดแป๊บนึง
ขับเข้าไปในดงตีน
เฮ้ยมัน นี่ขวามือข้างหน้า
หาไม่เห็นแต่รถไม่เห็นคน
ก็ข้างหน้าคนไง
คนอยู่บนรถอะเหรอ
ก็คนมันขับลง
เวรกรรมเวรกรรมกูเห็นเป็นรถเปล่ากูเลยหยุดยิง
ไอ้เหี้ย ซ้ายมือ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 
ตายแล้วไอ้คนคนนั้นตายแล้วอุ้ยเหี้ยสองคันสองคน มีหมาด้วย what the fuck ตายหนึ่งตายหนึ่ง ยังเหลือตัว RPG แต่หนีลงไปข้างล่างแล้วว่ะ
You need to secure more sectors.
ไม่ลงเว้ย เพื่อนกำลังวิ่งไปเอา มาทำอะไรอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตายหมด
ยิงดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ ตาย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  อุ้ยเหี้ยคนเกิดกระทง
ข้างหน้าซ้ายมือ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยโทษ
ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
มันโดนยิงเจ็บแล้วมันก็ขับหลบมันก็หลบหนีไป นี่อยู่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
I see one of the troops!
ตาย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  มีตัวอยู่ข้างหน้าแถวนี้
Marking danger!
ไปไหนวะโอ้แม่งปาควันใส่เพื่อนได้ด้วย
ไปแป๊บนึงไอ้เหี้ยกดผิด
Bravo 2 belongs to us.
ซ้ายมือ เห็นไหมบนหิน
เห็นแล้ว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 ตายตายตาย
Their resources are at 50%.
ตรง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใกล้ๆ
ตายตายตายใกล้ๆตาย ในธงตาย
แป๊บนึง โอ้ย
ใครยิง ใครยิงพวกฉัน ก็อยู่ในธงบีแหละมันเฉียดๆตะกี้มันยิงมาไกลอยู่ อุ้ยเหี้ยคนเต็มเลย เพื่อนกูอะไรวะเนี่ย โอเค มาครับทรง เหยียดเคโคตรเอา
ขวามือขวามือ
มัน
ขวามือคอนเทนเนอร์
แอบอยู่ในตู้อ่ะเพื่อนเอ้ยเขายิงอยู่
ยิง
ตายหนึ่งตายสองเยอะตายสองเยอะโอ้โหเหี้ยรถอ้า ไม่กลัวไม่กลัวสู้ได้สู้ได้คันนี้อ่อนคันนี้อ่อน แต่ยิงไม่ได้มิกยิงไม่ได้มิกรถเย็นรถเย็นถอยถอยถอย
อ้าว
ปืนมันร้อนปืนมันร้อนถอยก่อน รอเลือดเด้งสักนิดนึงรอเลือดสักนิดนึงก่อน
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าคนขวามือข้างหลัง
ไอ้ ยิงอยู่
จะจูบมันแล้ว
ยิงอยู่ตายตายลงน้ำลงน้ำเลยลงน้ำ อุ้ยเหี้ย ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นวนรอบพาคารวนรอบพาคาร
สิปากอะ
ไปกับเพื่อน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 
โอ้โห มันมาอยู่ที่อะไรกันตรงนี้กันจัง
เฮ้ยนาทีเรามาจับปลาเหรอ เดี๋ยวนี้รถถังจับปลาได้เหรอวะ